สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ นี่บ่าวภูมิเพิ่นขอลำมันสมัยใหม่ครับ โอ้ นี่ครับ สายรัดเพิ่นเอายางในรถครับผมมารัดแน่นติ๊กเลย เดี๋ยว โอ้ ปลายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ลำมันพันธุ์พวงเพชรงามคัก แจ๋วแล้วครับผม ครับนี่ ร้อย นั่น แล้วล่ะ
สามสอบ สี่สอบ สี่สอบ
นะครับ ซุมเพิ่นแส่มัดถุงเรียบร้อย
รอบละสี่เลยนี่
รอบละสี่สอบแม่นบ่ ครับ แส่น้ำเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้ไปล่าสัตว์จักเดียว
พอดีบ่าวภูมิแล้วจากขอนมัน มันก็สิซ่อมรถให้ครับผม มาเฮ็ดคาดรถ เพิ่นไป แต่เก่าเพิ่นเคยไปอยู่อู่อยู่บ้าน โอ้ อยู่ตากพุ้นเด้ จังหวัดตากครับผม อยู่แถวอำเภอหยังเกาะ แม่เมาะบ่
ว่าละ
อิหยังเกาะ อุ้มผางบ่
วังเจ้า วังเจ้า
ฮะ
วังเจ้าวะ
วังเจ้า
ผสมกันเลย ต้องแบบนี้
ถึงเงาถึงอันนี้แม่นบ่
ยามเฮาเสียอันอย่างนี้ เสมอกันไป จังสิได้เสมอ สลับกันไปเนี่ย
ครับ คอไก่ปิ้งครับผม แต่สิหมักปลาแดกนะครับ หมักน้ำปลาแดกเด้อ ใส่ไปเลย เดี๋ยวผมจะใส่หลายกว่าหั่นละ ตักได้แค่หน่อยซื่อ คอไก่หมักปลาแดกครับผม ครับ ใส่พริกผงข้าวคั่วพร้อมเลยครับเนี่ย หว่านก้อยเอาโลด <laughs> คอไก่ก็ได้การนะครับ กันก็แซ่บ แต่ผมจะปิ้งเอาครับ ติดคอด้วยนะครับ แต่ผมกันกินดูอยู่ แซ่บ โอ้โห แต่ดีบ่ครับผม ต้องอบเอาดีกว่า เพราะว่าหนังไก่มันขนาดเลยตรงเนี้ย ไฟลุกท่วมเลย ขี้เถ้าใส่อีกหน่อยก็นะ เดี๋ยวมันจะเอาไม่ไหม้เลยนะครับนี่ <laughs> จะไหม้เกิน ครับ ปิ้งคอไก่เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ตำถั่วปีครับผม ถั่วเดือนถั่วปี โอ้ อย่างงามเลย ตำเผ็ดๆ แห้งก็ได้ มีครบแล้วครับ บอกมันนั่น มันยวบมาซื้อมาแข็ง ลื่นไม่แข็ง หอมเผ็ดพอครับ ออกเล็กน้อยกัน ตำถั่วครับ ตำถั่ว ตำถั่วคั่วตั๊กแตน แต่ตำถั่วคั่วไก่ โอ้ ถั่วปีผมว่าที่เด็ดครับผม จริงๆมันต้องเด็ด หน้าหนาวหน้าเด็ด เขาเจ้าแสดงว่าเขาเจ้า
ไก่ต้มไก่นี่ นี่เด้
เสร็จใส่มาพอดีครับผม
ต้มไก่นี่
จวด
ไก่ตัวนี้คอยาวกว่าเด้
บ่
เอาบ่มาเดี๋ยวอีหลีมึงเบิ่งแนวมีแต่คอเด้นี่
ตำถั่วปีเรียบร้อยครับผม
มึงไงซิมกันน่ะ
เออ ต้องเขาบักไงบ่
เออ
เดี๋ยวบ่
เอาจัดเลย
มันคือคำเขานี่เนาะเว้ย
ไงเว้ย
ทั้งต้มไก่ทั้งนะครับ เมนูอีสานบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับผม
มาไหน
นิมนต์ขาน้อย
เมื่อมันว่าเดี๋ยวว่าหวานเพิ่นปั่นจักรยานไป <laughs> ว่าเอาเสียมาแต่
อย่าไปอีก
เอาไปหำตัว
ได้เอาอยู่
มันนอกใจเนาะ
มันก็คือว่ามันได้อยู่
เจ้าให้มันตาย โอ้ยแม่
มันเข้ม
นี่มึงอาว่าหน้าคอนเวิร์ตนี่ ถ้าเราไปรีสอร์ท น่ะตัวเดียวเทิงไปได้บอก มันว่ามันเอามืองุ้มออกมาได้บ่หน่อยเนาะ
เนี่ย
ป่าเขาล่ะ มันคอยตีว่ามีหมู่เนี่ยคอยดีหลายอยู่
เอาไปงมป่าขาวบ่
เดือดตะกัว
มันมีตัวใหญ่ได้ไร มีบ่ มันขึ้นน้ำเลิง น้ำปลาหยาน
หลายอย่างเท่าสมือ
มันเพลียกันอยู่ว่ะ ปลาอะไรอีก
มันแซ่บเด้ล่ะ
โอ้ บ่มัก
หยัง
มันแซ่บ
ปลาเก็ดเก็ดที่แม่ปลายังเขาเลย
ปลากุ้ม
ขาว
เออ คล้ายปลาขาวปลานกเขา
ปลาตะเพียน ปลา
ปลากุ้มไง เขาเอิ้นปลากุ้ม
เจ็ดที
เดี๋ยวเก็บมันนี่เบิ่งรถปลานกเขาที่ได้
กลางหลายโลก เขาหลวงเหรอ ปลาเขา
แซ่บเด้ล่ะ ปิ้ง มาปิ้งแซ่บกว่าปลาขาวเลย ลองเบิ่งเด้อ บ่เชื่อข่อย
เอาคลิปหน่อยครับ
เขาเย็นเนี่ย ไม่กินหือเหรอ ชอบบ่กินมือ
กิน
เอาเย็น
ขอไปทำคนนั้นนะ หน่อย
เบิดพอดี พอดีเลย คืนลืมโทรศัพท์พอดี เห็นผมแอวพอดี <laughs> มาถอน
เด็ก เสามันได้หลายเลย
เห็ดบอก
มันแตกไหมเหรอ มันไปเก็บมันเสามั้ง
จะไปเหรอ
มาบ้าน
บ่ว่ากันเยอะบ่
ว่าเพิ่นนี่บ่ให้บ่ค่อยไปได้เห็นมันขึ้นหรอก บ่ค่อยไป ไปได้เกียรติ
มันไปยังเสามั้ง
เลยจะ
อย่างคนอยู่ในป่ายาง
หลายอยู่
เออ
โอ้ย ให้รุ่น ให้ตำรวจจับ โอ้ย บ่มี มีตายอึ่ง <laughs> แล้วมัน
ว่ามีในป่ายาง ถือว่าแปลงหลาย
อึ่งแดง
เออ โอ้ จะได้เก็บมาต้มไหม
ต้องพูดว่าไปหน้าทางหน้าไอ้ตัดตรงแหน
เอ้ย ชวนไปหาปุ๋ยจักมื้ออยู่ ชวนอยู่เขาจะไปให้แดดออกก่อน ฝนตกตกก่อน
มันเป็นหาเด็ดเดียว มันตัวใหญ่แล้ว
ไปน้องสำคัญ
มันเข้าเลย
บ่ไกลหรอก มันน้ำมัน
ก็ไกลอะ แค่ 2 กิโล
ไปกับสายปีมือมึงเอ้ย
2 กิโลนะแก
มันบ่ไกลหรอก บ่ไกลไปนำ
ปีนี้มันว่า
ไปตัดไปหยอดตัดบ่
เอา อยู่ดีมีแฮงครับผม
มันถามเด้อ
โอ้ เมนูซ้ำนี่ก็แซ่บเหมือนเดิมครับผม ตำถั่วเลยครับ เน้นตำถั่วแซ่บ
มันถามอยู่
อยู่ดีมีแฮงกันครับผม สวัสดีครับ
มันน่ากิน